สวัสดีครับ จากณัฐแทรกเตอร์นะครับ วันนี้มี รถสวยๆหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็นยันม่า39 แรงม้านะครับ ตัวนี้นะครับได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ มีชุดใบดัน ผานพรวนใหม่นะครับผานพรวนใหม่ 5 ใบ เดี๋ยวคงไม่ได้ยินเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 240,000 บาทครับ เป็นตัวพรีเมียมล้อทองนะครับ รถจดทะเบียนปี 2561 นะครับ ราคานี้นะครับเป็นราคาก่อนเช็คก่อนปรับสภาพนะครับ ถ้าเก็บงานนะครับ รวมเปลี่ยนยางหน้าด้วยก็จะอยู่ที่ 250,000นะครับ รวมเก็บสีเก็บรายละเอียด แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เก็บงานไปตามสภาพนี้ตามที่รีวิวเลยก็จะอยู่ที่ 240,000 บาทนะครับราคาเบาๆครับ ราคาย่อมเยารถไล่แท้ๆเดิมๆเลยนะครับนะ ตัวนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ดูเครื่องยนต์ครับ สวยๆ เดี๋ยววันนี้ผมรีวิวทดสอบระบบการทำงานให้กับลูกค้าได้ชมกัน ไมล์ชั่วโมงไม่ขึ้นนะครับ น่าจะฟิวเรือนไมล์ขาดนะครับ แล้วก็ตำหนิก็จะมีตรงนี้ผุครับ เป็นคราบเหงื่อนะครับคราบสนิม เดี๋ยววันนี้ทดสอบระบบนะครับ ให้กับลูกค้าได้ชมกัน เราขายเป็นเงินสดนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ ไปใคร หมุนไหมเมื่อกี้กินลมหมุนปกติแล้ว ดูเครื่องยนต์ หันมาทางนี้เลยจะได้เห็นว่าเราเปิดเครื่องยนต์ <coughs> ดูไม้วัดก็ได้ ไม่ไอนะชัดเจนนะครับเห็นไหม ใครสนใจราคาคุ้มๆนะครับ เดิมๆเลยสวยๆเลยคลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับ เครื่องเดิมปั๊มไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับตัวนี้เป็นยันม่าร์ 39 แรงม้านะครับเครื่องยนต์เป็น3สูบไดเรกเกียร์เร็วแล้วนะครับตัวนี้8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับราคาตามสภาพ 240,000 บาทหากรวมเช็คผมรวมเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่1คู่นะครับราคาจะอยู่ที่ 250,000 นะครับฝากไว้ด้วยครับใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่ 0918611191 นะครับขอบคุณครับ